มาอีกหนึ่งคนดีกว่านะคะอันนี้ที่มุกก็เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าผลงานการแสดงของเธอเนี่ยโอ้โหถือได้ว่าแนวหน้ามากๆเลยคุณนุ่นนั่นเองนะคะศิริพันธ์ค่ะซึ่งล่าสุดเลยนะคะเธอก็ได้ผันตัวนะคะมารับอีกหนึ่งบทบาทค่ะนั่นก็คือบุญรอดนั่นเองเป็นอีกหนึ่งบทนะคะที่คนเนี่ยจับตามองค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ข่าวพิธีบวงสรวงละครเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดนะคะได้เผยแพร่ออกไปก็เชื่อนะคะว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยต่างเฝ้ารอกับการกลับมาของละครเรื่องนี้ค่ะที่สร้างขึ้นจากบทประพันธ์ของโบตันค่ะซึ่งก็ได้คุณนุ่นศิรพันธ์นะคะสวมวิญญาณเป็นบุญรอดหญิงสาวสู้ชีวิตค่ะที่จะถ่ายทอดเรื่องราวการดำรงชีวิตนะคะของคนระดับล่างค่ะที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาเศรษฐกิจค่านิยมแล้วก็ความด้อยโอกาสของเพศหญิงเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบทในฝันนะคะเพราะว่าเป็นเป็นเคยเป็นละครที่นุ่นเคยดูแล้ว นุ่นชื่นชมผู้หญิงเก่งอยู่แล้วตอนที่ติดต่อมานี้ไม่ต้องอ่านเลยค่ะก็ขออนุญาตผู้ใหญ่แล้วก็ขอขอมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
ย้อนกลับไปดูหนังซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบ้างค่ะแต่นุ่นเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการเป็นนักแสดงก็ต้องเคารพกับบทณปัจจุบันแล้วก็ฟังผู้กำกับมากกว่าค่ะ
การตกปากรับคำเล่นละครเรื่องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบฝีมือการแสดงของเธอค่ะ ซึ่งผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกที่แฟนๆได้ชมกันก็คือเรื่องเพื่อนสนิท ภาพยนตร์ที่เรียกเสียงฮือฮาจากคนที่แอบชอบเพื่อนของตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ
แต่คงเป็นความคิดถึง
ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นคือเป็นชู้กับผีค่ะหนังสยองขวัญแหวกแนวเรื่องแรกๆของไทย แล้วก็เป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะคะของไทยอย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคสามและภาคสี่ด้วยรวมไปถึงมีผลงานการแสดงละครซิทคอมและละครเวทีอีกมากมายกว่า ยี่สิบสอง เรื่องค่ะ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ฝีมือของเธอได้เป็นอย่างดี แต่ว่าที่โด่งดังไปทั้งประเทศนะคะ เห็นจะเป็นเรื่องผีอีแพงค่ะ ทาสสาวผู้ภักดีในความรัก จนยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ความรักมาในละครเรื่องบ่วง และเป็นที่มาของการขึ้นรับรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด สาขานักแสดงหญิงดีเด่นนั่นเองค่ะ
จากรางวัลหลากหลายเวทีนะคะที่ได้รับแล้วก็ผลงานการแสดงมากคุณภาพค่ะที่เจ้าตัวได้ทำไว้นะคะก็ทำให้เชื่อค่ะว่าการรับบทเป็นบุญรอดในครั้งนี้ของเธอเนี่ยคงจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ดีไม่แพ้กับบุญรอดรุ่นก่อนๆนะคะอย่างพี่ตั๊กมยุราคุณลินดาค้าทันเจริญนะคะแล้วก็พี่ตุ๊กจันจีรากับบุญรอดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยค่ะ
แต่จะว่าไปนะ ก็ไม่มีใครรู้ใจฉันนอกจากบุญรอดจริงๆนะเนี่ย นี่บุญรอดรีดแบบว่าให้กรีบกริบเลยนะ
ค่ะ
คือว่าวันนี้ฉันมีนัดอะ
มีนัดกับคุณวิอีกแล้วสิคะ
ก็แง่ละสิ วันนี้ฉันสอบเสร็จแต่บุญรอด
ค่ะนั่นคือเวอร์ชันล่าสุดก็คือของคุณตุ๊กจันจิราจูแจ้งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าของคุณนุ่นศิรพันธ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ